สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ อยู่กับช่อง TUNDER Diary นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่รายการ ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ ทำไมถึงว่าปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ วันนี้ผมมีพื้นฐานการซ่อมรถ มอไซค์บ้านๆนะครับ ปัญหาของมอไซค์คันนี้คือสตาร์ทด้วยมือไม่ติดนะครับ ก็สันนิษฐานว่าแบตน่าจะหมดนะครับ ก็เลย ได้ทำการซื้อ แบตมานะครับนี่ตัวนี้ ก้อนหนึ่งก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธี การเปลี่ยนแบตเตอรี่ทำกันยังไงนะครับ ไปดูกัน เรามาดูข้างในกันนะครับว่าแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะครับ นี่ หาง่ายๆนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ นะครับมันก็จะมี ตัว น็อต2อันที่ต้องถอดนะครับนี่ขั้วลบ นี่ขั้วบวกนะครับ2น็อตนี้ที่ต้องถอด เราก็เปลี่ยนง่ายๆครับ ก่อนแรกเริ่มแรกเลย ต้องถอดก่อน ไขควงออก อ๋ออย่าลืมนะครับ เวลา เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาจะ ถอด ให้เราปิดสวิตช์ กุญแจรถก่อนนะครับ ไม่งั้นจะช็อตได้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งเวลาถอดขั้วแบตเตอรี่ของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จำไว้นะครับเวลาจะใส่ขั้วแบตเตอรี่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ให้ใส่ที่ขั้วบวกก่อน ขั้วบวกก็คือสีแดงหรือไม่เขาก็เขียนบวกไว้อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่กล้องถ้ากล้องจับ ขั้วลบอยู่ตรงนี้ให้เราใส่ขั้วบวกก่อนทุกครั้ง แล้วขั้วลบตาม กรณีที่ใส่นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ถอด ให้เราถอดขั้วลบก่อน นะครับ แล้วค่อย ถอดขั้วบวก แต่จริงๆแล้วถ้า ปิด จริงๆแล้วถ้า ปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอดขั้วไหนก็ได้นะครับแต่ปลอดภัยไว้ดีกว่านะครับ นี่มาละ โอเค ขอถอดก่อน ครับ วิธีใส่นะครับ เขาจะให้ขั้วนี้มาด้วย น่าจะไว้ล็อกนะ โอเคแล้วก็จะใส่น็อตไปทั้งสองข้างนะครับ จะได้ล็อก โอเค ค่อยๆวาง โอเค นะครับเราก็จะ ขันไปปกตินี่แหละไม่มีอะไร อันนึง ประมาณนี้
นี่นะคะยายปานปลูกได้
เสร็จแล้วนะครับ
กว่าอีกนะคะเนี่ยช่วงที่ฝนตกอะค่ะ ดูใบอย่างยาว
ก็จะ ปกติ
ใบใหญ่ด้วยนะ
โอเคเสร็จแล้วเย่ ทีนี้เราจะมาลองกัน แบตใหม่เรียบร้อยครับหน้าตาประมาณนี้ ใส่เข้าไปกัน มีโมด้วยนะมีใส่ไฟ โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะ
โอเค
เสียบกุญแจแล้วก็ เดี๋ยวนึงครับแป๊บนึง เราจะมี ผู้กิตติมศักดิ์นะครับคือคนนี้ <laughs> แม่บ้านนะครับไหนมาลองสิเดี๋ยวเอ้ยโอ้โหติดแล้ว โอ้ยไปแล้วเอ้ยมัน เฮ้ยติดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวปิดรถก่อนครับปิดรถก่อน ปิดรถก่อน ปิดรถก่อนครับเอาไปไหน โอ้โหซิ่งซิ่งไว้ซิ่งไว้ขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยว่า
ขี้เหร่สุดบ้าน
ก่อนหน้านี้ เป็นยังไงครับ
ถีบเอาปวดขา
ถีบเอาก็คือยังไงไหนทำท่าให้ดูหน่อย นี่นะครับ ก่อนหน้านี้คือ ใช้การถีบเอานะครับแล้วก็ปวดขานะครับแก่แล้ว ก็เลยได้มาเปลี่ยนแบตให้นะครับขอสตาร์ทอีกที ขอสตาร์ทมืออีกทีครับ เย้
ข้าจะไปนะเว้ย
ดูหน้าดูหน้า โอเคเสร็จแล้วตั้งไปไหน
ไปเที่ยวแล้ว
โอเค โอเคนะครับทุกคนก็วิธีง่ายๆนะครับก็ไปซื้อแบตเตอรี่มา ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ นี่นะครับขันแค่นี้แหละ แค่นี้แหละครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ อยากให้ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณแบบไหนอีกที่มันเป็นเบสิกง่ายๆง่ายๆนะครับบอกได้เลยครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อาบน้ำเดี๋ยวไปหาปูที่นอนดูเนี่ยดูลูกค้ามา
ไหน บอกเลยนะครับ ไม่ได้ทำให้ฟรีนะ <laughs> ทำให้ฟรีไหมสรุป
เออไม่ฟรี
<laughs> ไม่ฟรีนะครับ
ติ๊กไม่สิวานาลูกค้ามาแล้วไปแล้วแก
ครับ